สัตตนังโข ภิกขุโพชฌังคานัง ภาวิตตา พหุลีกตัตตา ปัญญวา อเนละมูโคติ วุจจติ กตเมสัง สัตตนัง สติสัมโพชฌังคัสสะ ธัมมวิจยะสัมโพชฌังคัสสะ วิริยะสัมโพชฌังคัสสะ ปีติสัมโพชฌังคัสสะ ปัสสัทธิสัมโพชฌังคัสสะ สมาธิสัมโพชฌังคัสสะ อุเบกขาสัมโพชฌังคัสสะ